สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ มาค่ะ เพื่อนๆค่ะ มาทักทายกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสุผู้สุคนเด้อค่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปต่อเด้อค่ะ อีหลาน้อยก็ไป อ่า ขอพร ขอพรบอสก่อนที่จะขึ้นเวทีนะคะ เป็นอะไรที่เราเห็นแล้วเราก็แบบว่าปลื้มใจไปด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ปลื้มใจไปนำ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาทักทายกันนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราก็ไปยาวๆเลยด้วยค่ะ ไปยาวๆเลยด้วยค่ะ อยากจะมี feel ว่าไปเล่นน้ำสงกรานต์เนาะพี่น้องค่ะ เห็นว่าอากาศบ้านเฮาร้อนหลายพี่น้อง อยู่นี่ทั้งฝนตกทั้งหนาวพี่น้องค่ะสามองศามื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องค่ะ ข่อยว่าโอ้ย บ่นไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ ตามสไตล์เรานะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ คุยได้คุยได้ทุกสไตล์นะคะ คุยได้ทุกสไตล์คุยไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ ตืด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 เดี๋ยวนะคะ ไปเบิ่งคอนว่าบอสโจ ไปดูในบ้านบอสโจก่อนนะคะ ว่าบอสโจเอาอะไรลงบ้างนะคะ เป็นลงเอียงแน่เนาะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ วันนี้ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ไส อุ๋งอิ๋งพ่อโจบอกไม่เคย ไม่เคยฟังเลย อุ๋งอิ๋งพ่อโจบอกไม่เคยฟังเลยแม่นหยังน้อแม่นหยังน้อบอกอิหยังบ่เคยฟังน้อคือว่าจั่งซั้นน้อพี่น้องค่ะ โอ้ยมีคนเข้าไปกดไลค์เป็นหมื่นพู้นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่ในเรียว ตาฮักคัก บอสโจเพิ่นกินง่ายอยู่ง่ายเนาะพี่น้องค่ะ กินป่นตากอากาศ แต่ว่าเป็นอะไรที่เห็นแล้วเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง ขออนุญาตดูวันนี้ก่อนนะคะป๊าดคาดว่าไอ้ยะ ค่ำคืนนี้ มหาสารคาม กันทระ กันทรวิชัย พี่น้องคะ อุ้ยคนหลายคักหลายแน่ บ้านโนน บ้านโนน แซ บ้านโนนสะแบ บ้านโนนสะแบงบอกค่ะนี่โอ้ยคัน บ้านโนนสะแบงสะแบงคันเว้าชื่อบ่ถูกขอโทษขออภัยสอดแจ้งเพิ่นว่าสอดแจ้งตอนนี้กำลังไปได้ครึ่งทางตีหนึ่งก็คือสิจวดๆอยู่เด้อพี่น้อง จวดๆนี่คอยเข้าไปเบิ่ง ไปกดไลค์ให้ตลอดนะคะเข้าไปกดไลค์ให้ตลอดเดียวเด้อค่ะเด้อ วันที่ยี่สิบเอ็ดป๊าดวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดอยู่ ยี่สิบเอ็ดอาทิตย์เดี๋ยวหมดอ่าสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดวันอาทิตย์ ยี่สิบเอ็ดวันอาทิตย์ยี่สิบสองวันจันทร์ วัน วันอาทิตย์อยู่พระนครศรีอยุธยาวันจันทร์อยู่ฉะเชิงเทราพี่น้องขาอู้แต่ว่ามื้ออื่นนี่เดี๋ยวเด้อค่ะยังบ่ทันได้เห็นบอสโพสต์ไว้เด้อค่ะว่าเล่นอยู่ไสเด้อค่ะ เพิ่นย้ายจังหวัดไปทุกทุก ทุกมื้อเด้อค่ะพี่น้องค่ะปาดปาดปาดแต่ว่าไปคนก็หลายตลอดคนก็หลายอันอู้พี่น้อง โอ้ได้ยินเสียงบ่บ่แน่ใจว่าพวกเจ้าได้ยินเสียงบ่ โอ้ย ได้เข้าไปเบิ่งคลิปอัน น้องลำเพลินพี่น้องน้องลำเพลินร้องเพลงแล้วก็มีคุณพ่อมีพ่อโจมีบอสโจนี่ล่ะแบบ เป็นแบบว่าอ่าเพิ่นว่าเป็นครู บอกว่าให้ร้องจั่งซั้นให้ร้องจั่งซี้เสียงขึ้นเสียงต่ำเสียงสูงร้องให้ถูกคีย์ป๊าดนี่ล่ะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆนี่แหละศิลปินตัวน้อยๆที่กำลังไต่เต้าพี่น้อง กำลังรอวันอ่ากำลังรอวันเฉิดฉายพี่น้องคะน้องกล้าแสดงออกที่น้องกล้าร้องกล้าแบบว่า อ่าเด็กน้อย ต้องกล้าแสดงออกเด้สมัยนี้ว่าเห็นเห็นแล้วก็ปลื้มใจแทน อ่ามาแล้วมาแล้วพรุ่งนี้ศรีสะเกษตอนนี้พี่น้อง บ้าน สำโรงมื้ออื่นอยู่ศรีสะเกษเด้อค่ะพี่น้องคะขอบคุณสู้ผู้ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีเด้อค่ะพี่น้องคะบ้านนี้ก็